สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอดสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับ เอาไว้ศึกษา เอาไว้ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับดวงชะตาตัวเองและที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทั้งสองช่องทางด้วยนะครับนะครับ ก็คือ ช่องดวงมงคลชีวิตและโหรวิศวะพารวย เรามารับชมรับฟังดวงที่แปดกันเลยครับ วันนี้เรามาพูดถึงช่องสัจชะนะ จะเรียกภพได้เลื่อนได้ช่องได้ตามอัธยาศัยที่คุณเรียนเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆแปลว่าพี่น้อง เพื่อนฝูงสายเลือดเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่เดียวกันหรือคุณพ่อท่านหนึ่งคุณแม่ท่านหนึ่งก็เรียกว่าพี่น้องนะครับ เราก็มาดูครับ กฎข้อแรกนะ อย่าลืมเราไปดูว่าเขาเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา ผมสอนในช่องตะลุแล้วนะ ดวงนี้เป็นดวงเทวดา ต่อมานะครับ เมื่อเราดูแล้ว เราจะมาพูดถึง ช่องเพื่อนหรือพี่น้อง ดังนั้นเรารู้แล้วว่า เขาเป็นดาวเทวดา ราศีเมษอยู่ไหนเอ่ย ราศีเมษอยู่เท้าต่ำกว่าตาตุ่มนะครับ เท้าต่ำกว่าตาตุ่ม ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้น ถามใจเราก่อนครับ เพื่อนรวย เรามีความสุขไหม แต่ผมมีนะ ผม แต่ถามว่าเอ้ยเพื่อนขับรถเบนซ์ผมขับวีออสเนี่ย ก็เราก็ขับรถวีออสนะครับ เขาคงแบบว่าเอ้ยให้เพื่อนอย่าให้เพื่อนขับแพงกว่าเบนซ์แล้วกัน พอดเพิร์ดเพิร์ดอะไรก็ว่ากันไปอ่ะ แล้วเราก็ไปเสริม มีประโยชน์ไหมถามใจตัวเองข้อนี้นะครับ ข้อสอง ถ้าสมมติว่าเอ้ยเรารวยมากเลย นะครับ แต่เพื่อนลำบาก เฮ้ยเราไปเสริมเพื่อนหน่อยดีไหมเอออันนี้ได้บุญได้กุศลนะครับ เราก็แยกแยะนิดนึงนะ เพราะอะไรบางครั้งดาวที่เราจะเอามาแก้ในดวงมันน้อยสำหรับใครบางคนอ่ะ แทบจะหาไม่มีเลย เราต้องเก็บดาวดวงนั้นอ่ะไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวคุณฟังเพลินๆไปเรื่อยๆคุณจะเข้าจะเข้าใจว่าอ๋อบางบางสิ่งบางอย่างอย่าไปแก้ อย่าไปเสริม อย่าไปเติม อย่าไปแต่ง เพราะอะไร ดาวที่เราจะมาแก้มันมีคุณค่าสำหรับเรา นะครับ แต่ตอนนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ดังนั้นกฎข้อแรกดูว่าช่องนี้สัจชะ นะครับ นับสามเนาะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเสร็จแล้ว รู้แล้วว่า ทับเอาลัคนามาตั้งลัคนาที่สองทับไม่มีเล็งไม่มีโยกหน้าเป็นอะไรโยกหน้าเป็นห้าเจ็ดจำเป็นต้องโยกหลังไหมไม่ต้องแล้วนะครับ เจอดาวที่ไหนหยุดตรงนั้นเลย ดังนั้นได้เลขอะไร ได้เลขห้ากับเลขเจ็ด เฮ้ย ไม่ถูกกับเพื่อนเลยนะครับ เพื่อนก็ไว้ใจไม่ได้ เพื่อนจบแสนสาหัสยืมตังค์หน่อย ยืมตังค์หน่อยอารมณ์นะสอนก็ไม่ได้เรื่องได้ราว สอนก็ไม่เชื่อเรา สอนไม่พอดื้อต่างหาก ดังนั้นน่ะเอานะ เราจะต้องปราบม้าพยศสักนิดนึง ม้าเนี่ยพยศเหลือเกินนะมันจะได้กำลาบเขาอยู่ ดังนั้นน่ะเราก็มาดูครับว่ามีเลขอะไรบ้างที่เป็นค่ากลาง มีเลขอะไร มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขสามสำหรับดาวพฤหัส ดาวเสาร์ล่ะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสี่ มีเลขแปด ดังนั้นน่ะอะไรเยอะสุดในนี้ เลขหนึ่งครับ ดังนั้นต้องไปเลือกในทักษาไหม นะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับ ต่อให้มันเป็นกาลีช่างมันนะครับ เสียก็ต้องมาใช้เพราะอะไรดีในดวงอันดับหนึ่งจำไหมครับ เมื่อมันดีในดวงแล้วไม่ต้องเหลือบมาที่นี่เลย เพราะอะไร ไม่มีให้เลือกที่มันดีกว่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ เลือกจันทร์ได้ไหมจันทร์มันมีแค่หนึ่งส่วนน่ะ มันไม่สุดมันไม่ว้าวดังนั้นเลือกหนึ่งก่อน นะครับ แต่ผมจะบอกว่า มันมีกลเม็ดเคล็ดลับเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็เรียนรู้ไปนั่นเองดังนั้น ใช้ เลขหนึ่งพระอาทิตย์มาวางตัวนี้ครับ นะครับตรงไหนไหนเท้า ใส่สร้อยข้อเท้าได้ไหมได้ครับไม่เป็นไรนะครับ มาลุยกันนะครับว่าตำแหน่งไหนบ้างนะครับดาวอาทิตย์ก็ตามนี่เลยนะครับข้อเท้านะอย่าลืมอะไรก็ตามที่ เกี่ยวกับองค์เทพมหาเทพอย่าไปติดอย่าไปแขวนนะนะครับดังนั้นน่ะ ใส่นาฬิกาข้อเท้าได้ไหมได้นะครับ ไม่ผิดหรอกครับถ้าเกิดโลกไม่ติดเตียนนะครับใส่พลอยสีแดงได้ไหมได้ครับทับทิมได้ไหมเพชรได้ไหมถ้าไม่หายก็ใส่ได้เลยครับ ดังนั้นเราก็ใช้ดาวอาทิตย์มาแขวนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าจุดไหนที่ ราศีเมษเนาะดาวเทวดานะครับราศีเมษอะไรข้อเท้าต่ำกว่าตุ่ม นี่ครับเขามาร์กจุดไว้ นะครับแต่นั่นแหละมันก็ยากดังนั้นก็ใส่ต่ำกว่าตุ่มตรงนี้ก็ได้ครับขอให้มันต่ำกว่าตุ่มได้หมดนะครับนี่คือจุดอาจารย์ผมใส่ถุงเท้าได้ไหมผมใส่รองเท้าได้ไหมได้นะผมจะบอกให้ไม่มีผิดเลยคุณจะใส่รองเท้าถุงเท้าแต่ ถ้าเกิดจุดนี้เป็นจุดสำคัญเมื่อสมมติเนาะมันเป็นจุดตำแหน่งเงิน เราต้องปลุกเสก นะครับ เช่นเคยผมจะเน้นย้ำว่าวัตถุมงคลที่ เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดมรรคเกิดผลหนึ่ง ได้มาจากไหนได้มาจากใคร เวลาที่คุณใช้ถูกต้องไหม นะครับตำแหน่งที่ไปวางอ่ะถูกต้องไหม กับ ปลุกเสกแล้วเนี่ยปลุกเสกอีกได้ไหมปลุกได้ครับนะครับ เราปลุกเสกเองก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะถอดรองเท้าไปวางไม่หิ้งพระมันจะดีเหรอใช่ไหมเขาจึงนิยมใช้วัตถุมงคลเช่นหินพลอย นะครับเนี่ยดีสุดอันดับหนึ่งในการที่แก้หัวคอบาไหล่จนไปเท้าส่วนชัยภูมิฮวงจุ้ยเขาก็จะแยกไปอีกกลเม็ดเคล็ดลับหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเอาไว้ศึกษาสำหรับผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้และที่สำคัญ ไม่มีใครรักคุณเท่าตัวเองดังนั้นน่ะถ้าเกิดเราชอบโหราศาสตร์ก็รู้ไว้สักนิดนึงครับหรือ ก็ลองเข้าไปสมัครสมาชิกสักเดือนสองเดือนครับฟัง เพลินๆแล้วก็มาฟังอะไรที่เกี่ยวกับดีเสียสี่ประการคุณเก่งโหราศาสตร์แน่นอน นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ